ไหนไหนไอเด็กตัวไหน ไอตัวไหน มันตัวดีเนี่ยเอาแล้วเนี่ย
เอ้ย กูไปเกี่ยวเรื่องกูล่าเหรอ
ฮะ
แม่ตูมา
ลาละมาทำไมล่ะ ไอตัวไหนมันว่าครูน่ะ ไอตัวไหนตัวดีอ่ะฮะยี่ตัวไหนนี่เหรอ
เปล่าครับ
ใช่ตัวไหนเนี่ย
หนูไม่ได้ว่าค่ะ
ว่าครูเขาทำไม
ผมไม่ได้ว่า ลูกผอนู่นน่ะ
ไหนล่ะ
แม่
นี่เลยตัวดีอ่ะ
แม่
ฮะ
หนูไม่เกี่ยวนะ หนูไม่ได้อยู่ชั้นนำเขา หนูอยู่ชั้นป.6 แล้วค่ะ
อ๋อ
เธอขึ้นมาจะเมื่อไหร่นะ
เก่งมาก
เลื่อนชั้นเองค่ะ
ไม่ได้ลงมานั่งข้าง
อ๋อ
โอ้ยยังจะ
ล่าง
ใครว่าครูน่ะ
ไปเรียนน้ำ
ไม่ได้ว่า
ว่าครูเขาทำไม
ไม่ได้วาดครับ
แม่ไม่รู้ตามมาตาเรืออะไร อ้าว ใครมาวาดดากไว้เนี่ย ดากใครเนี่ย ฮะ
แม่
ฮะ
คุณครูตุ๊กตาเนี่ยล้อเลียนแม่
ฮะ
นี่นักเรียนต่อไปนี้ครูจะวาดดากผอนะ
เฮ้ย
วาดจังซี่ล่ะ
ไม่ใช่แล้ว ดากผอขนเยอะกว่านี้
แม่ไล่ออกไปเลยไม่เอาครู้นี่ไม่เอา
เอ ยไม่ได้นะครูนะทำอย่างนี้ไม่ได้นะเสียหายนะ
ไม่สอนแล้ว
เอ้าไม่สอนจะไปไหนล่ะ
ดื้อเกินไป
นะ
ไม่สอนก็ไปสิ
เอ้า
ไป ไปรถ
คุณครูตุ๊กตาคะขอใบลาออกหน่อยค่ะ
ทำไม
เดี๋ยวจะว่าหนูไม่ส่งอีกนะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวพวกแกอย่างนี้ลื้อลั่นอย่างนี้เดี๋ยวเจอครูคนใหม่พวกแกจะหนาวนะจะบอกให้
โอ้ต้องมีครูคนใหม่ใช่ไหมฮะ
มีครูคนใหม่ลบออกสิเดี๋ยวครูคนใหม่เขาจะมาเห็นดาก
แล้วด่าใครเนี่ย
ดากผอนี่แหละ
นี่
เอา
<laughs>